ครับนี่คือเกมขับรถสามมิตินะครับ อือหือ คนไทยสร้างบอกเนี่ยสร้างแน่นอน รถคันนี้ ไม่หลุด ไม่หลุด จับ เอ้ยอย่าอย่าอย่า เออ นะครับร้อยสี่สิบกิโลเมตรครับ ไม่ได้เหมือนจริงแล้ว นะครับ อืมซึ่งเกมนี้ก็ไม่ได้มีแต่มาแค่ขับรถตรงไปวนมา เอาเอาเอาเฮียเร็วรถเอาชนเอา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 รถเลยได้เอารถเลยได้ ไปเป็นรอบตัวเนี่ย นะครับไม่ได้มากดีฟดีฟตัวไหนไม่ดีฟหรือว่าโห ไม่ไม่มีเด็ก นะครับ ก็มาให้ครับ